หอยใส่น้ำบ่
อิหยัง เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน อันนั้นเจ้าสิเอาไว้กิน 10 ปีมณีศาสตร์กับเลี้ยงของเจ้า ฉันบ่ได้วอรี่แล้วอันนั้น ฉันวอรี่แต่อันกำลังสิเฮ็ดนี่แหละ นี่นะคะ นางก็เตรียมเครื่องนะคะ วันนี้จะต้มน้ำปลาร้ากระชายนะคะ กินกับขนมจีนนะคะ บ่ต้องให้มันแหลกค่ะ เออ จังซั่นล่ะ บุบๆ จังซั่นล่ะ จะว่าเผ็ดแสบท้องอีกเด้อบัดนี้ น้ำล้างครกนาง บรรยากาศนะครับ วันนี้นะคะ หน้าหนาว ประกาศหน้าหนาวเป็นทางการแล้วนะคะ วันนี้ หน้าหนาววันแรกของฤดูกาล
หนาวอยู่เซ่
เอา ก็นี่เด้หนาว
หนาวแบบ
มันเริ่มหนาวแล้ว เข้าใจบ่ แต่ว่าอยู่ทางเหนือน่ะ คือว่าเขาก่อไฟปากสั่นกันเบิดแล้ว เมืองจีนหิมะก็กำลังตกเยอะ
ไม่มีน้ำ
โอ้ย <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปรุงนางนะคะ
ไม่ใส่เยอะหรอก
อันนี้ไม่ได้ อันนี้บ่แม่นหมอนมรณะแล้ว เปลี่ยนฉายาใหม่ เป็นหมอมักง่าย
เอ้า ก็มันสำบายดีไหม มันก็เสียบปลั๊กเลย ก็ต้องไป
ซื้อเท่าใดวะน่าสิ
เอ้า หม้อจักสี่ก็สิบ่ 200-300 ติ
บ่แม่น ผู้สาวบักนั้นมันสั่งมา มันว่าบักนั้นสิได้ไปฝึกงาน มันสั่งมา 1,200 ได้สองชุด
ก็ได้สองหม้อ มันเข้าบ่น่ะแม่ยายพิน
บักนั้นมันก็เลยเอาไป
เข้าอยู่ คืนแล้ว นี่นะคะ ก็จะ อุ้ย น้ำขึ้นหน่อยแถมแม่ยายพิน ใส่น้ำปลาร้าลงไป เอาเข้าไปเฮ็ดในที่นอนโลดฉันว่า พอกระเทือนหลายนะ ถ้าเกิดมีเนื้อปลาก็สิเป็นน้ำยาขนมเส้นแหละพี่น้อง แต่ว่านี่เราต้มแบบนี้นะคะ น้ำปลาร้ากับใส่กระชาย แล้วก็ราดขนมจีนนะคะ ก็จะทำการสะยองออกพี่น้อง ให้มันแตกออก จะแตกออกจากกันนะคะ เพื่อที่จะได้ราดน้ำ
จะแตกเบิดบ่บัดที่นี่
บ่ แล้วเบิดดอกละ พอแล้ว หรือว่าหาแนวปิดไว้ดีๆ แต่มันก็แข็ง พาเขามรณะอีกแล้ว เนี่ยค่ะ นางก็จะสะออกจังซี่แหละพี่น้องนี่
สิพาล้น
ขนมจีน แต่ว่าไม่ใช่เป็นน้ำยานะ ก็จะทำเป็นแบบเป็นน้ำปลาแดก ใส่ตำกระชาย ใส่พริกอย่างซี่แหละ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มาไข่เจียว มานั่งรอกินอะไรเนี่ย ฮะ ไปแล้วค่ะ พบเจอกันคลิปหน้านะคะ